It's the end of the way that it used to be. Sipping my guilt under a willow tree, 'cause I'm
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีมิตรรักแฟนรายการนะจ๊ะ แล้วก็ชาวเน็ตซิเซนทั่วโลก วันนี้พี่แพรข่าวรั่ว แอบมา behind the scene กันหน่อยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยโมเมพาเพลินเนี่ย เขาจะมีการสัมภาษณ์หนุ่มหล่อหล่อมาก ชื่อว่าไบรอัน ไม่ใช่ไบรอันมาค่าไม่ใช่ไบรอันเทพ แล้วก็ไม่ใช่ไบรอันที่ไหนนะจ๊ะ แต่เป็นไบรอันแมคแฟดเดนสมาชิกเก่าของวงเวสไลท์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาแอบดูดีกว่าว่าโมเมเขาจะชิจ้าจุกจิกพาเพลินอะไรกับหนุ่มคนนี้ได้บ้างทำไรน้อง
มาหาผู้ชาย <laughs> มาหาผู้ชายฝรั่งด้วยชอบเป็น preference ของตัวเองว่าต้องเป็นผู้ชายฝรั่งเท่านั้น
พี่ก็ชอบค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูมีอีกรายการใครวะเนี่ยเฮ้ยโยจับเชฟเอกจะพูดภาษาอะไรกับเขาอะ
ก็คงเป็นภาษาที่ผมถนัดที่สุดครับ ภาษาไทย
ทักทายเป็นภาษาอังกฤษกับ Brian McFadden ก่อน
ก็ Hi แค่เนี้ย
เข้าใจนะ เข้าใจ
จริงๆวันนี้ก็คือจะมาให้เขามาชิม Chicken Slow Walk นั่นเองนะครับ Chicken Slow Walk ครับ แปลตรงตัวเลยก็ไก่ย่างนั่นเองครับ ตรงตัวเลยเข้าใจง่าย ฝรั่งก็เข้าใจ คนไทยก็เข้าใจครับ จริงๆแล้วผมไม่อยากจะพูดภาษาอังกฤษมากมันเราก็ต้องเก็บภูมิเราไว้บ้าง เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเรา
โอเค โอเค ก็ไอเฮียวันนี้ก็คงจะเฮียมากๆนะคะ ก็เสียดายที่ว่ารายการเก้าอี้เสริม ไม่สามารถที่วันนี้จะมีคิวมาร่วมสัมภาษณ์กับคุณไบรอันแมคแฟดเดนได้ ไม่งั้นเนี่ยคงจะได้เสริมกันมากกว่านี้ด้วย ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเชฟเอกจะพาเขา Chicken Slow Walk และโมเมจะพาเขาเพลินมากขนาดไหน เดี๋ยวไปดู มาแล้วมาแล้ว ตัวจริงเสียงจริงนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะ
How you doing? All right.
Cameraman,
How you doing?
chef.
How you doing? You all right? Hello.
โอ้โห ได้จับมือด้วยเห็นไหมจ๊ะมันนุ่มมากๆเลยอะโอเค ก็เดี๋ยวเขาคงจะเริ่มสัมภาษณ์กันแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็ไปแอบๆดูแล้วกันว่าโมเมเขาจะสัมภาษณ์พาเพลินกันขนาดไหน
I happen to like football, so I kind of understand
You go back to Jamaican
I got all the things I said
That's an old tattoo. It's from my first tattoo Irish.
would come my way.
It's grey and
Okay.
I got paid,
yeah, exactly. The song's beautiful.
อย่าลืมนะคะ ติดตาม
got
iheredottv
But the Premiership of Manchester United.
accolades.
Ah, okay.
Now you barely recognize
Why? What are you? In a band like Westside, there's five of us. There's a lot of other people involved in making.
ตอนนี้เชฟเอกเอาไก่เข้าไปให้คุณไบรอันแล้วนะ ตอนนี้ก็จะมีไก่วิเชียรบุรี ไก่ย่างเขาสวนกวาง แล้วก็ไก่ย่างแถวร้านส้มตำนี่แหละ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าตกลงไบรอันนะเขาจะหลงรักไก่ไหนของประเทศไทย
Bullshitty what?
We <laughs> bullshit.
Bullshitty titty.
Left me wanting you.
Now I've got nothing, I've got nothing.
You can tell him he's paid.
If I've got everything but you, we had something I've been missing since I've got everything, everything but
โอเคเขาจะไปแล้วล่ะเขาจะไปแล้วล่ะ ก็วันนี้ก็คงจะเป็นเกียรติและเป็นเกียรติของชาวไอเฮียมาก ที่ได้มากระทบไหล่กระทบทุกสิ่งอย่างใช่ของศิลปินระดับโลกขนาดนี้ก็เดี๋ยวเราก็คงจะต้องจากไปแล้วนะ
But nothing's worth enough.
อะไรอะไรอะไรหลังจากที่ได้ไปกระทบไหล่กระทบหลาย ๆ อย่างมาแล้วนี่เป็นไงบ้างคะ
รักเลย รักเลย พูดได้คำเดียว
ขันมากเนอะขันมาก chicken กุ๊กกุ๊กขันขันนะนะ
ขำมากเป็นคนน่ารัก น่ารัก ตลกมากนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยฟังงานของ Brian McFadden นะคะ ไปหาฟังเถอะค่ะ เพราะว่าจะรู้ได้ว่าเขามี side ของความโรแมนติก แล้วก็มี side ของความตลกอย่างที่เราได้เห็นกันใน iheredottv นะคะ
เชฟเอก how are you doing คะ after interview Mister Brian?
สนุกดีครับ คือเราได้รู้ว่าไก่ที่มันมีเครื่องเทศอยู่ข้างในเนี่ย ดูแล้วมันถูกปากฝรั่งมากที่สุดเลย เพราะว่าเหตุผลที่เขาให้เนี่ยว่ามันเหมือนตูดอีกสองอันเนี่ย <laughs> ก็เพราะว่าไอ้ไก่ธรรมดาที่เรากินกันเนี่ยที่เราเห็นเห็นเนี่ยมันก็จะหมักแค่แบบซอสเซิร์ชอะไรธรรมดาทั่วๆไป
สรุปว่าฝรั่งจะไม่ชอบ taste ของตูดนะจ๊ะแต่
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็น taste ของอกของอะไรอย่างเงี้ยใส่จัดไปจัดไป โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยการสัมภาษณ์ก็จบลงแล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวพี่แพรฝากเข้าไปดูโชว์ของเขาตอนเย็นนี้แล้วกันขึ้นมินิคอนเสิร์ตกับทาทาด้วยนะจ๊ะ
Ready? Let the world keep turning, 'cause I'll be standing still. I'm not giving it away, 'cause you wouldn't have me any other way, would you? I'm not deliberately late, that's just the way I am, and you like it anyway. I don't wanna have to wrong. Things have changed. I got all the things I said would come my way. Now I've got nothing, I've got nothing. If I've got everything but you. And who decided I'd be hers? Wanna hate you, 'cause now I can't live without her. Oh, and she changed my life. She cleaned me up. She found my heart and put me what I can. Here she comes, Down the street. Heaven, I always loved you.
งั้นก็ลาไปแต่เพียงแค่นี้ ถ้าอยากดูคอนเสิร์ตกันยาวๆ เดี๋ยวไปดูในคลิปของโมเมพาเพลินเขาเลย จัดให้ดูกันแบบเต็มที่
That's not enough. And when I'm with you, I'm close to tears, 'cause you're only almost here.